สิ่งแรกคือ ฟู Fucoidan เป็นสารสกัด
The first is Fucoidan.
ที่น่ามหัศจรรย์
It's uh,
เป็นอย่างยิ่ง
quite a marvelous extract. It comes from seaweed
มันได้มาจากสาหร่ายทะเลนอกชายฝั่งของ ประเทศตองกาและได้ผ่านการค้นคว้าวิจัยมาอย่าง
uh, out of Tonga, and it's tested research.
มากมาย
Well, this isn't one of these ingredients from an exotic uh, island country that
นี่คือหนึ่งในส่วนผสมที่มาจากประเทศที่เป็น เกาะ บางทีคุณอาจไม่
you perhaps you haven't heard about it, but neither has science since there's not much research,
เคยได้ยินเกี่ยวกับมัน มาก่อนเลย ห รือแม้ กระทั่งในการศึกษา ทางวิทยาศาสตร์
or if science has looked at it, there's very little research because they realize
เนื่องจาก มีการค้นคว้า วิจัยเกิดขึ้นไม่ มาก หรือเกิดขึ้นก็ เพียงเล็กน้อย
it just doesn't have the properties
เพราะพวกเขาเห็นว่าไม่มีทรัพยากรซึ่งมีค่ามากพอที่จะลงทุนเพื่อ
uh, that's worth spending the money on. This is what it really does.
หาผลประโยชน์
That's not the case with Fucoidan.
แต่นั่นไม่ใช่กรณีของฟูคอย ดอน
It has
มันมีการ ค้นคว้าวิจัยเป็นจำนวน
massive amount of research.
มากและถ้าคุณเข้าไปที่
If you go onto uh, PubMed, you will find
เว็บไซต์ PubMed คุณก็จะพบได้ทันที
really
ว่ามีงาน
that there's about eight hundred different studies
วิจัยต่างๆกว่า แปด ร้อยฉบับจากหลากหลาย ประเทศทั่วโลกได้ทำการทดสอบฟูคอยดอนใน
all over the world testing Fucoidan under a wide variety
หลากหลายสภาวะ เพราะว่ามันช่วยเสริมสร้างการทำงานของ ระบบชีวภาพของร่างกายได้มากมายหลายส่วน
conditions because it supports so many of the body's biological systems.
นั่นเอง
One of the most important is the immune system.
หนึ่งในส่วนสำคัญที่สุดคือระบบภูมิคุ้มกันโรค
It gives it
Fucoidan ช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพการทำงานให้
massive,
กับระบบภูมิคุ้มกัน
massive support for the immune system and the anti-inflammatory system.
โรคและระบบต่อต้านการอักเสบได้ อย่างดีเยี่ยม ระบบภูมิคุ้มกันโรค
Now, the immune system, of course, we know it
นั้นแน่นอนเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันทำหน้าที่ต่อสู้กับเชื้อโรคและสิ่งต่างๆที่เข้ามาสู่ร่างกายทั้งหมด
fights off diseases and bad, but we don't even realize the real danger
แต่เราไม่ได้ตระหนัก ว่าอันตรายที่แท้จริง
when you get sick and when you have a disease.
นั่นคือเมื่อคุณเจ็บ ป่วย
Generally, the inflammation
และเมื่อคุณได้รับเชื้อโรคซึ่งโดยทั่วไปแล้วมีการอักเสบ
that happens
เกิดขึ้นเนื่องจากเชื้อโรค
So if we control inflammation
ดังนั้น ถ้าเราสามารถควบคุมการ
and we keep our immune system up,
อักเสบและทำให้ภูมิคุ้มกันโรคของเราเพิ่มสูงขึ้น
we'll have a great defense against
เราก็จะมี การป้องกันที่ยอดเยี่ยม
processes that damage our
สำหรับกระบวนการต่างๆที่เข้ามาทำลายสุขภาพ และทำให้เราแก่ลงได้
Showing that the Fucoidan ingredients,
การศึกษามากมายแสดงให้ เห็นถึงส่วนผสมฟูคอยดอน
uh, not our product, uh, Fucoidan, of course, uh,
ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ของเรา เท่านั้นที่มีฟู คอยดอนอยู่
have been tested, but our formula itself is not.
ส่วนผสมที่ เราใช้ได้ผ่านกระบวนการทดสอบมาแล้ว
But we're,
แต่สูตรของเราเองไม่ได้ถูกทดสอบ
we're taking the data from
แต่เราใช้
clinical studies and putting the super formulation together
ข้อมูลที่ได้มาจาก การศึกษาทางคลินิกและทำการผสมสูตร พิเศษนี้เข้าด้วยกัน
to offer the possibility of having the highest effect
เพื่อให้ผู้ ใช้มีโอกาสได้รับ ผลที่มีประสิทธิภาพสูงสุด
that Fucoidan offers
ซึ่งเกิดจากฟูคอยดอน และเราเชื่อว่าผู้ใช้จะเห็นถึง
the
ผลการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน
cell
ด้วยตัวเอง
impressive over a period of time.
ภายในระยะเวลา ช่วงหนึ่ง
We support the immune system, we support
ดังนั้นเมื่อเราเสริมสร้างการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน
the anti-inflammatory system.
โรคเราเสริมสร้าง ระบบต่อต้านการ
We find that uh, Fucoidan has a lot more power than that.
อักเสบ เราพบว่าฟูคอยดอนมีประสิทธิภาพยิ่งไปกว่านั้นเสียอีก
In fact, is one of the leading researchers
แท้จริงแล้วหนึ่งในนักวิจัยชั้นนำของอเมริกาได้กล่าวไว้ว่า
America has said,
เขาไม่เคยเห็นส่วนประกอบใดเพียงอย่างเดียวที่ส่งผลดีหลายอย่างต่อร่างกายมนุษย์หลายส่วน
seen one Fucoidan.
ได้ดีเท่ากับฟูคอยดอน
I have to agree
และคุณรู้ไหมว่าผมก็เห็นด้วยกับ
because it supports so many
เขา เพราะว่ามันช่วยเสริมสร้างระบบต่างๆ มากมายได้แก่
heart, liver, lung, brain, muscle, organs,
หัวใจตับปอดสมอง กล้าม เนื้ออวัยวะต่างๆสารกระตุ้นการเจริญเติบโตทุกชนิด
uh, growth factors, all kinds. So with this kind of,
จากการเสริมสร้างการ
so these systems are trying to work,
ทำงานทั้งหมดนี้ ระบบเหล่านี้พยายาม ที่จะทำงาน
but they need nutrition
แต่พวกมันต้องการสาร อาหารเพื่อให้
run on.
สามารถทำงาน
In other words, you have to run a car on gasoline,
ได้ เปรียบเสมือนกับคุณต้องขับเคลื่อนรถยนต์ด้วยน้ำมันเชื้อเพลิงคุณมีเทอร์ไบน์เพื่อทำให้
the engine move.
เครื่องยนต์เดินได้
That's the same with Fucoidan. You have the biological systems in place.
และนั่นก็เหมือน กับฟูคอยดอนที่คุณจะมีระบบชีวภาพแทนนั่นเอง
They get so damaged over a lifetime that
แต่พวกมันจะเสียหายอย่างมากมายตลอดระยะเวลาการใช้งานและระบบต่างๆตาม
natural systems are continually replaced
ธรรมชาติของเราก็เสื่อมสภาพไปตามอายุ
by new meals supplements. So these systems
นั่นคือเมื่อให้อาหารเสริมพิเศษนี้เข้าไป
operate at more optimum level
ระบบจึงสามารถทำงานได้มาก ขึ้นในระดับที่ดี
and very profound in not only
ที่สุด ซึ่งมันเยี่ยมยอดมากไม่เฉพาะทำให้คุณมีอายุยืนขึ้นเท่านั้น แต่ยัง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในทางที่ดีมาก
increase in health and
ต่อสุขภาพ
Uh, there's some studies that show that up to four hundred
และพลังงาน ของคุณ ความจริงแล้วมีการศึกษา วิจัยบางอันพบว่าคุณจะมีภูมิคุ้มกันโรคได้ถึง
In five days is
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ภายในระยะเวลาเพียงแค่
support the system that's already working
สิบสอง วันเท่านั้น
uh, so massively.
เนื่องจากฟูคอยดอนช่วยเสริมสร้าง
So,
ระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้อย่างดีเยี่ยมอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด
so here's a product that's touches most, most everything
นี่คือส่วนผสมที่มีฟู
in
คอยดอนอยู่
your body
ซึ่ง ส่งผลดีต่อทุกส่วนใน
to help it
ร่างกายของคุณ
fortify it so that it can function the way it's supposed to.
เพื่อช่วยเสริม สร้างความแข็งแรงให้เกิดขึ้น
So it's a massive support
ทำให้พวกมันสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ตามหน้าที่
for the human biology
นั่นคือเป็นการเสริมสร้างที่
throughout the entire body, from
มากมายต่อชีวภาพของมนุษย์ทั่วร่างกายจากปลายเท้าจนถึงศีรษะของ
your fingers to toes to the top of your head.
คุณ Fucoidan อยู่ในทุกหนทุกแห่งและทำงานได้อย่างน่าอัศจรรย์
Fucoidan working no other product
ต่างจาก ผลิตภัณฑ์อื่นใดใน โลก
in the world.